สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีการพูดถึงสมุนไพรฟ้าทลายโจรกันอยู่เยอะมาก กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรับประทานฟ้าทลายโจรนะคะ โดยบอกว่าการรับประทานฟ้าทลายโจรเนี่ยควรจะรับประทานเพื่อการรักษา ไม่แนะนำให้รับประทานเพื่อการป้องกันโรคค่ะ โดยมีคำแนะนำในการรับประทานฟ้าทลายโจรดังนี้นะคะ
ผู้ป่วยเป็นหวัด รับประทานในปริมาณแอนโดกราโฟไลด์ หกสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ติดต่อกันไม่เกิน สาม วัน ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รับประทานในปริมาณแอนโดกราโฟไลด์ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ติดต่อกันไม่เกิน ห้า วัน ผู้ที่มีอาการแพ้ยาไม่แนะนำให้รับประทาน
ปริมาณแอนโดกราโฟไลด์เราสามารถดูได้ที่ข้างกล่องสลากบรรจุภัณฑ์นะคะ และสำหรับคนที่มีโรคเรื้อรังที่จะต้องรักษาต่อเนื่องอยู่เนี่ย การใช้ฟ้าทลายโจรเนี่ย ถ้าหากว่าจะกินฟ้าทลายโจรจะต้องปรึกษาแพทย์ที่เรารักษาอยู่ก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์โควิด สิบเก้า ณ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ